สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม eFootball 2025 นะครับผมแล้ววันนี้เราอยู่กับนักเตะ คนใหม่ป้ายแดงของแอสตันวิลล่าอย่างมาโกอาเซนซิโอหลังจากล่าสุดซัดไป 2 เมล็ดนะครับผมก็เลยทำให้ติด Player of the Week รอบนี้นะสำหรับมาโกอาเซนซิโอนะครับผมนะ ก็แทบจะเป็นร่างแรกของเขาเลยมั้งใน Player of the Week การ์ดเขียวนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ค่อยมานะเพราะส่วนใหญ่เขาไปอยู่กับทีมที่ไม่ค่อยมีลิขสิทธิ์นะครับผมอยู่กับปารีสก็ไม่ค่อยได้ลงนะทำผลงานได้ไม่ต่อเนื่องก็เลยไม่ค่อยอยู่ในเฟรมสักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่วันนี้มาใน ทีมแอสตันวิลล่านะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนะครับผมมาโกอาเซนซิโอนะครับผมอายุปัจจุบัน 28 ปีนะครับผมถนัดเท้าซ้ายสูง 182 นะครับเป็นสไตล์ hole player สารพัดประโยชน์นะครับผมยืนได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น กลางธรรมดานะครับผมกลางธรรมดาก็ยืนได้นะฮะกลางธรรมดา แล้วก็ปีกต่ำแล้วก็ยืนปีกสูงได้ด้วยนะแล้วก็หน้าเป้านะก็สามารถยืนได้นะครับผมนะนะฮะ แล้วก็หน้าต่ำด้วยสามารถยืนได้นะแต่วันนี้ผมจะให้เขาเล่นในบทบาทที่ถนัดนะก็คือกลางรุกนะครับผมนะ อาเซนซิโอร่างนี้นะผมมี Power Rating อยู่ที่ 98 ถ้าโฟจะเป็น E นะครับผมนะ Attacking Awareness นะครับผม 86 นะ Ball Control 89 Dribbling 88 Time Possession 90 และบอลสั้นบอลยาว 83 79 นะครับผมนะ Finishing buff ขึ้นมานะเป็น 88 นะครับผมค่าการปั่นโค้ง 86 นะครับผม แล้วก็ speed ต้น 88 นะครับไอ speed 88 นะ speed ต้น 87 นะครับผม Kicking Power ยิงแรง 90 นะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวแถว 2 ชั้นเยี่ยมนะครับผมนะ แต่ว่าเท้าซ้ายอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่ครับผมนะ boost อะไรกันบ้างนะครับผมมาดูนะฮะ boost สามอย่างก็คือ attacking awareness การหาช่องรับบอล control finishing นะครับผมนะ ประมาณนี้เลย skill นะมี sole control นะผม long range curler นี่ต้องมีอยู่แล้ว long range shooting ต้องมีอยู่แล้วนะ acrobatic finishing นะต้องมีอยู่แล้วนะ first time shot ต้องมีนะ one touch pass ต้องมี toe passing ต้องมีนะครับผมนะ outside curler ก็แล้วแต่นะครับผม super sub นี่ก็ แล้วแต่นะ แต่ว่าก็ดีนะ ผมจะเอาเขาเป็นตัวสำรองเบลลิงแฮมนะ ช่วงนี้เบลลิงแฮมฟอร์ม E นะครับผมนะ แล้วมี Flying Spirit ด้วย ถือว่า skill สวยนะครับผมค่าพลังก็สวยนะ ถือว่าสมดุลดีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนสำหรับในเกมนะก็ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปตรงเรื่องกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วย อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok และก็เพจผมด้วยตามนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปที่หน้าจับคู่กันเลยครับผม เอาละฮะก็จับคู่ติดเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ประมาณ3โมงถึง4โมงนะตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดหยกๆเลยนะครับผมก็อาจจะมีกระตุกบ้างต้องขออภัยนะเจอค่าพลัง 3,150 กว่าถือว่าสูงพอสมควรนะครับผมนะ มาในโมเดลบาซ่าแต่ผมว่าน่าจะมีฝีมือพอสมควรนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังอยู่ใน rank ที่ค่อนข้างตึงอยู่เหมือนกันนะก็ไม่เชิงตึงสำหรับท่านผู้ชมหรอกนะแต่ผมเป็นผู้เล่นที่เล่นไม่บ่อยนะครับผมเล่นไม่บ่อยก็เลยอาจจะมองว่าเป็นตึงนะดูทีมดิครับบิดเคอร์เลอร์ ไม่เป็นไรเรามีอาเซนซิโอนะครับผมนะเดี๋ยวมาเราดูกันว่าอาเซนซิโอจะแผลงฤทธิ์ได้แค่ไหนล่ะครับผม มาครับเกมเริ่มครับผมก็สำหรับอาเซนซิโอนะครับผมหลังจากย้ายมาจากเรอัลมาดริดนะครับอยู่กับเรอัลมาดริดเขาก็ไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วนะเป็นตัวสำรองพวกคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมโดยตรงก็ยุคนั้นน่าจะเป็นเกเรตเบลนะครับผมนะก็ลงมาก็ซัดได้นะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่เอาลงเป็นตัวจริงนะในยุคนั้นนะครับผมนะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูด้วยยุคนั้นนะครับผมเพราะว่าผมยังดูบอลได้ไม่เก่งนะช่วงนั้นนะคือไม่ได้ดูบ่อยไม่ใช่ดูไม่เก่งนะครับผมนะ ผม ก็ยุคอาเซนซิโอรุ่งเรืองกับมาดริดนะครับผมนะเขาก็คว้าแชมป์กับมาดริดได้นะครับผมนะเขาก็ยิงนัดสำคัญก็ยิงเยอะอยู่นะนัดสำคัญนะผมนะแต่ลูกนี้มาก่อนอาเซนซิโอล็อกหลอกมาหนึ่งทีอาเซนซิโอได้ซัดเลยละครับผมเอาไปก่อนเลย1 เมล็ดครับผมโอ้โหอาเซนซิโอ1-0ขึ้นนำดีจากมาโกอาเซนซิโอครับผมโอ้โห โยกหลบคาซิมิโร่เบาๆครับเพื่อนร่วมทีมเรอัลมาดริดเก่าแล้วก็ซัดใส่สายหายเข้าประตูไปเหลือ 1-0 นะผม นะอาเซนซิโอก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน key man เหมือนกันนะหลายๆนัดนะครับผมนะ ลงมาก็ซัด 2-3 เมล็ดนะครับผมนะแต่ก็เป็นแค่ตัวสำรองของเรอัลมาดริดนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ยังเป็นตัวสำรองกับ แอสตันวิลล่านะครับผมนะอาจจะยังไม่ได้ลงเต็มเกมนะรอปรับตัวให้ได้ก่อนฤดูกาลหน้าหรือเปล่านะครับถึงจะได้ลงตัวจริงนะฮะต้องรอดูกันต่อไป มาโฟกัสกันดีกว่าผมจังหวะนี้โรดิเกอร์ผมมาที่มาราโดน่าถึงอะไรช่องนี้ยังมีวิลเลียมซาลิบาสวยแทงไปก่อนนะที่อาเซนซิโอเลาะอีกหนึ่งจังหวะ คาซิมิโร่บังไว้เหลือตรงนี้ ถึงเดเบโรปั่นไหมปั่นหรือเปล่าไม่ปั่นเอาเลยชิบหายแล้วมาคาร์ลอสเปิดบอลเข้ามาตรงนี้เอ็มปัปเป้ แม่พยายามจะโขกลูกนี้แต่ไม่ได้แล้วครับผม ตอนนี้อาเซนซิโอก็เบิกสกอร์แรกไปแล้วแล้วครับผม1เมล็ดนะครับผมนะจากใช้ kicking power เป็นประโยชน์นะครับผมนะก็ซัด1เมล็ดนะตอนนี้ แมสซี่จะเล่นเลยหรือเปล่านะครับผมอ้าวไม่เล่นนะครับผมแล้วมึงจะลังเลทำอะไรล่ะครับ <laughs> เอาละเปิดมาโดเอสโดเดียเบโรครับผมเดียเบโรเปิดหยอกเข้ามาแล้วได้โคกตรงนี้ <laughs> และเคลียร์ไม่ดีตรงนี้มาราโดน่ายิงอีกทีม <laughs> โอ้ยเกือบไปครับผมจากทีมเราโอ้ยป๊อปเป้โขกชนคานสนั่นเลยแหละครับผมแต่นั่นแหละครับยังไม่ได้แหละครับผม แล้วอาเซซิโอเก็บได้อาเซซิโอหนีไปหนีไม่ได้คาเซมิโร่ตามติดเจแล้ววันนี้แล้วริยัตมาเรสไม่ทันมาเรสไปปั๊มไม่ทันแล้วครับผมและจะเจอสวนมาบอมมาตรงนี้ยังมีซาลิบาสวยมากไปที่อาเซซิโออ้าวคาเซมิโร่รู้ทันนะจังหวะนี้แล้วมาแล้วเอ็มบัปเป้พยายามจะยิงตัวยังมีรูดิเกอร์เคลียร์มาได้สวย ไป ไปอาเซซิโอหนีไปหนึ่งที่อาเซซิโอแทงให้เลยจังหวะเดียว <laughs> แม่ตรงนั้นมาซ้อนอยู่3แล้วครับผม จะผ่านมาไม่ได้แล้วทะลุไหมตรงนี้เกือบทะลุครับผมเคลียร์ไปก่อนแต่ว่าทางโมซาร่าเอปอเป้ซัดไหมจังหวะนี้เจอ2แล้วอาเซซิโอลงมาช่วยแต่อาเซซิโอช้าตรงนี้เอปอเป้ไหลมาช่องนี้ยังมีเป็นไว้ครับ เคลียร์ไปก่อนครับอ้าวพอถึงอาเซซิโอแทงไปที่คุณย่าออกบอลช่องนี้ติยัดมาเดนไม่ได้เติมขึ้นมาดูมันจะล้ำหน้าแล้วล่ะครับผม และจะสวนมาโดยเอปอเป้มาราโดน่าแทงทะลุช่องนี้แล้วคาร์ลอสมีพื้นที่แล้วเปิดหรือเปล่าคาร์ลอสไม่เปิดจากมาราโดน่าเจอปั๊มสองและจังหวะนี้แต่ยังเข้าทางคาร์ลอสจังหวะนี้ออกไปก่อนที่เมสซี่เปิดมาให้ใหม่เปิดครับวนกลับมาที่มาราโดน่าจังหวะนี้แทงทะลุช่องนี้เอาเดเปโรไม่ได้ล้ำหน้าเดเปโรปั่นโค้ง <laughs> ยังมีเดเคอาอยู่ครับผมยังไม่ยอมให้ผ่านไปได้ เปิดบอลขึ้นมาด้านหน้าแล้วก็บอลยังเป็นของเขาแล้วจังหวะนี้ บอลเป็นของเขาบ่อยจังครับจังหวะนี้ แล้วเคลียร์ไปก่อน ถือว่าอาเซซิโอไม่แม่นกันอีกครับตรงนี้แล้วมาแล้วเดเบโรปั่นหรือเปล่าเดเบโรเลาะแล้วปั่นโค้ง <laughs> ผมว่าแล้วอาเซซิโอเคลียร์ไปได้แต่ยังไม่พ้นอันตรายเมสซี่อีกที <laughs> ยังมีเดเคอาผมโอ้คลิปนี้โดนบุกยับเลยเว้ย ผมก็ยังไม่ได้วอร์มสักเท่าไหร่นะครับผมนะผมแค่ไปเล่นกับบอทมาแค่2เกมนะครับผมก็ชนะรวด2เกมนะก็เลยยังไม่ได้วอร์มใน rank มาสักเท่าไหร่นะผมนะ <coughs> ขอไปครับ แหมผมไม่ได้วอร์มมาสักเท่าไหร่เลยนะขออภัยด้วยนะฮะถ้าเล่นอ่อนนะครับผม บอลอยู่ที่เลสโดเดเปโรจะเปิดเข้ามาครับผม เดี๋ยวเปโรโยดเข้ามาตรงนี้เลยเอาเคลียร์ไปได้แล้วเรียมาดริดเคลียร์ไปก่อนเลยจากนี้อย่างก็ต่างกัดโคตากุต้าเปิดบอลมาเลยแม่นซะด้วยจากนี้ถึงซาร่าล้อปั่นหรือเปล่าปั่นโค้งอีกแล้วครับผมแล้วก็เดคารับเข้ามือไปเลยแล้วครับผม แล้วก็ หมดเลยหรือเปล่ายังไม่หมดเอ็มปเป้ทะลุมาแล้วเอ็มปเป้ไปได้เลยเอ็มปเป้จังหวะนี้ได้ซัดแล้วครับผม <laughs> โอ้กาโจโจเอ็มปเป้ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับเราได้สกอร์นำ 1-0 จากมาโกอาเซนซิโอแล้วครับผมนะ เดี๋ยวต้องปรับหมากนิดนึงแล้วหลังจากครึ่งหลังบุกแทบไม่ขึ้นเลยผมจะส่งวิซุจูเนียร์ลงมานะครับผมประมาณนี้หรือว่าเอา เดบรอยดีไหมเดบรอยแทงคุณย่าแล้วก็เอาอาเซนซิโอไปยืนหน้าเป้าโอเคมาเพราะว่าสามารถยืนหน้าเป้าได้ด้วยครับผมจะให้คู่ดาวิดนูเยสไปเลยนะครับผมนะ เอาละฮะท่านผู้ชมชมเกมข้างหลังกันต่อเลยครับผม จังหวะนี้บอลอยู่ที่เดบรอยแทงให้เลยไม่ถึงอาเซนซิโอติดคอสตากูต้าครับผม ถึงเมสซี่เมสซี่เลี้ยงมาถึง แล้วเบิ้ลช่องนี้โอ้สวยมากคาเซโลทะลุมาแล้วคาเซโลยังคืนไปได้อยู่คิดดูขนาดนักเตะผมดักไว้แต่ยังคืนไปได้อะครับผมคาร์ลอสบอมเข้าไปด้านใน ก็ยังมีอยู่ว่าไม่ถึงเฟร์นันโดโมเดียนเตสครับผมก็ไม่ได้พากนานเหมือนกันนะชื่อนี้โมเดียนเตสเนี่ย ไรท์สวยเดบรอยแทง ยังช้าอีกเหรอเอาสวยไรส์ไปถึงดาวิดนูเยสอาเซนซิโอ เอาโอ้โหเปิดแม่นซะด้วยจังหวะนี้เปิดเดียดนะครับนะอย่างแม่นนะผม บอลอยู่ที่กาเซโลเปิดไหมกาเซโลเปิดบอมช่องนี้ซาลิบาเคลียร์ไปได้แล้วมาได้เกียร์ทีครับผม และยังมาเข้าทางอยู่จากนี้กาเซโลออกมาทางกราบซ้ายก่อนที่ริงกิสเก็กซ์จังหวะนี้มาที่คาร์ลอสเปิดบอมเข้าไปอีกแล้วค่ะแล้วผมเคลียร์มาบ้างนี่ครับนูนเยสเก็บไม่ได้จังหวะนี้แต่ยังมีรูดิเกอร์อยู่สวยเอาละบอลถึงวิซิอุสถึงโอ้โหบอลมาเล่นยากไปนิดนึงแต่วิซุสยังได้อยู่วิซุสไปถึงเดบรอยแทงให้เลยจังหวะเดียวโอ้โหเกือบทะลุ เดี๋ยวปีเตอร์เช็คบอมสั้นๆมาอีกแล้วถึงคาร์ลอสแม่นซะด้วยครับผม ถึงรากิส มาที่มาโรน่าแทงไหมแทงมาแล้วจังหวะนี้ยังมีเป็นไวส์อยู่ไวส์เปิดบอมไปด้านหน้าถึงเรมาเดสมาแล้วอาเซซิโอทันไหมอาเซซิโอยังทันอยู่อาเซซิโอเจลล้ออาเซซิโอจ่ายไปช่องนี้เดบรอยยาวแล้วครับผมตรงนี้เดเอา ไปสกัดแบบนั้นไม่ดีเท่าที่ควรนะแต่ไรท์ปั๊มไม่อยู่แล้วครับผมบอลเข้าทางเขาจังว่า เอาละเมสซี่มาแล้วโมซาร่ายังไงซาร่าคืนมาที่อ้าวแล้วเบิร์นช่องนี้กาเซโลยกเข้าไปด้านในได้สกอร์ลงมียังติดบล็อก ทีมผมนี่มันเป็นอะไรวะจังหวะสองเก็บไม่ได้เลยในปั๊มก็โอ้ได้เขาหมดเลย ชักจะหงุดหงิดหน่อยๆแล้วล่ะครับผม โอลิซี่มาเทนเรียสมาเรสละกันนะครับผมนะ ไปลุยกันต่อเลยครับผม จังหวะสองเก็บไม่ได้เลยทีมผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันวันนี้นะแต่อย่างน้อยเซซิโอก็ยิงมาหนึ่งมาเล็ดมาแล้วนะผมนะก็โอเคแล้วนะผมในเกมนี้เราเล่นไปตามเกมนะถึงจะแพ้เราก็ลงนะครับผมนะ เดี๋ยวแบ็คแฮมจะเล่นครับแบ็คแฮมดึงตัวประกบมา2คนน่าจะเปิด และเปิดจริงๆด้วยครับวิซุตเคลียร์ไปได้จังหวะนี้บอลมาเข้าทางโอลิเซ่แทงยาวๆมาเป็นไวส์จังหวะนี้เสาไกลว่างเหลือผมมาถึงนูนเยสจังหวะนี้แทงยาวๆไปไม่ถึงโอลิเซ่และจะเจอสวนมาด้วยโมเรเตสมาที่แบ็คแฮมดีดหลังกลับมาดีดหลังอีกทีครับผมมาถึงคาร์ลอสไปที่ เรนมาโดน่าคือมาที่คาร์ลอสเปิดบอลอีกแล้วจังหวะนี้ <laughs> แม่เกือบไปแล้วอ้าวแล้วบอลไม่ออกซะด้วยผมแม่เปิดโค้งจัดๆนะ เอาคาซิมิโร่ยังทันอยู่ครับจังหวะนี้โฟเดนอ้าวเดบรอยได้อยู่ยาวๆไปที่นูเยสนูเยสดีดได้เลยจังหวะเดียวเอาแล้ววิซิอุสมาแล้ววินีซิอุสเจอคอสกุต้ากระแทกไปผม แล้วมาแล้วจังหวะนี้ถึง มาโดน่าดีดออกมาที่แรงกิสแรงกิสเปิดไหมเปิดอยู่เละจังหวะนี้แต่ยังมีเบนไว้อยู่เบนไว้เคลียร์ไปเลยอ้าวเคลียร์แบบนี้ไอชิปหายมาแล้วแหละผมมาโดน่าดีนะช่วงนี้ฟิลโฟเดนไม่ยิงนะจ่ายมาตรงนี้ และยังดีว่ามีธงล้ำหน้าช่วยแล้วโอ้โหจ่ายบอลแบบนี้ครับ เคลียร์บอลไม่ดีเลยเบนไว้ เปิดบอลไปด้านหน้าก่อนเลยครับผมเปิดเกมทุกหนึ่งโหลดดิมันเป็นอะไรวะทีมผมบุกไม่ขึ้นมันเป็นเหี้ยอะไรครับผม บอลถึงกาลอส อ้าวโอ้โห ทีมผมเกมนี้มันเป็นเหี้ยอะไรครับเนี่ย เอ้ยจะรุกจะรับก็ไม่ได้เลยเฮ้ย โอ้ คาร์ลอสอยู่ๆก็จับบอลไม่อยู่เฉยครับ
2 added minutes
อ๋อแล้วบอลอยู่ที่วิซุส
indicated.
แต่ยังมีเวลาสำหรับทีมเขาแล้วผมเปิดบอลเปลี่ยนฟากมาเลยจากนี้บอลอยู่ที่แรงกิสแรงกิสคืนมาที่บราวน่าและ 1-2แล้วแรงกิสทะลุมาแล้ว แล้วก็ มีธงลามหน้าแหละครับผมนิดหนึ่งนะฮะ เราเปิดบอลไปน่าจะจบนะผมนะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับผมนะก็ไปไงกันบ้างสำหรับการรีวิวมาโกอาเซนซิโอวันนี้เกมน้อยไปหน่อยได้เล่นน้อยไปหน่อยเซนซิโอนะเพราะว่าทีมผมมันเป็นอะไรไม่รู้กันนี้นะจังหวะ2เก็บไม่ได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเรานะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าผมแล้วเจอกัน